<coughs> ปนัดดาลองกดมาสิได้เท่าไหร่กดส่งมาเลยไม่เป็นไร <coughs> ลองกดตามที่เราคิดว่าเราจะกดได้ลองกดมาไม่เป็นไรอ่ะลองกดมาดิ <coughs> คนอื่นด้วยนะ เมื่อกี้มีเพื่อนเราบอกกดไม่เป็นนะฮะเดี๋ยวอาจารย์จะกดตัวอย่างการกดเครื่องคิดเลขนะฮะ หนูไปก้มดูที่หน้าจอหนูนะแต่กดให้ได้แบบนี้ ของตัวอย่างข้อที่1ไปให้ดูนะฮะ ดังนั้นเนี่ยพอหนูทำข้อที่1ได้เนี่ย ก็มันก็จะทำข้อที่2ได้ ยังต้องกดอย่างเงี้ยเครื่องคิดเลขอาจารย์ส่งเข้าไปในไลน์กลุ่มนะฮะ อาจารย์ไม่ได้กด หารออกมาดังนั้นเนี่ยกดให้ได้คำตอบอันแรกแล้วค่อยกดหาร2แฟกอีกทีหนึ่งเนาะ ไอตัวที่กดเข้าไปอ่ะเป็นของข้อที่1นะฮะส่วนของข้อที่2 หนูก็ทำแบบนั้นเลย E ยกกำลังอันแรกนะคะพจน์แรกที่เป็นปัวซอง0 2.1เนี่ยฮะ ก็จะเป็น e ยกกำลังลบ 2.1 ฮะวงเล็บปิดคูณ 2.1 ยกกำลังฮะมันยกกำลังอะไร มันยกกำลัง0ฮะเพราะ x เท่ากับ0หารด้วย2แฟก พจน์แรกฮะ1หนูเขียนลงไปนะเท่ากับ1ลบ0จุด ตัวแรกเป็นเท่าไหร่นี่0 ตัวแรกนะฮะอาจารย์หาออกมาได้ <coughs> ที่ pop x เท่ากับ0เนี่ยอาจารย์หามาได้ 0.06122 ไม่แน่ใจเราหาได้เท่าไหร่ เดี๋ยวจะส่งเข้าไปในไลน์กลุ่มนะ เราตอบมากันเท่าไหร่ ไม่คนอื่นไม่กดเลยเหรอ มี3คนเอง ทีนี้ ถ้าหนูกดข้อที่1ได้กดเนี่ยกดฟังก์ชันแบบข้อแรกได้ฮะ ประเด็นคือเราลองกดนะด้วยตัวเองในเครื่องคิดเลขอะเครื่องคิดเลขเราอะเราไม่กดเราจะไม่รู้นะ factorial หนูน่าจะกดเป็น e ยกกำลังอาจจะอยู่ตรง ln หนูต้องกดฟังก์ชันที่เป็นสีเหลือง ก็กดไปฮะกดตามตัวเลขเนี่ยไป ทำข้อ1ได้ฮะหนูจะทำข้อ2ได้นั่นหมายความว่าถ้ากด ตามข้อ1หนูก็ทำพวกเนี้ยทีละตัว อาจารย์ไม่การันตีนะว่าไอ้ที่อาจารย์หาให้ตรงเนี้ยมันจะเป็นสิ่งที่ถูกต้อง อยากให้เรากดหานะฮะอยากให้เรากดหา ดังนั้นข้อนี้ออกสอบไม่เฉลยไม่มีแค่3คนฮะตอบเข้ามาดังนั้นเนี่ยนอกนั้นนั่งรอเปล่าๆเลยเนาะ ยังไม่กดอ่ะให้กดอ่ะมันก็ได้ตัวเลขแม้มันจะผิดอ่ะมันก็จะกดมา อ่ะเดี๋ยวเราจะไปต่อกันข้อต่อไปนะฮะ ผ่าน หรือเปล่าเป็นเรื่องของเรานะ กด ตัวอย่างข้อที่1ได้ ตัวอย่างข้อที่2หนูก็ต้องกดได้แต่มันจะกดแบบข้อที่1อ่ะ3ครั้งเปลี่ยนแค่ค่า x เฉยๆไปเรื่อยๆนะฮะ อ่ะมาดูการแจกแจงปกติปัวซองออกข้อสอบนะฮะทั้ง2ข้อเลย ทีนี้มาดูการแจกแจงแบบปกติอาจารย์ไม่แน่ใจนะเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเราอยู่ในห้องเรียนหรือเปล่ามันถึงไม่มีการ response หรือไม่มีอะไรสักอย่างแล้วมันก็มีหน้าเดิมๆเนาะ ที่ตอบสนองนอกนั้นนิ่งเงียบเลย
อาจารย์ครับ ค่า e ในเครื่องคิดเลขมันกดตรงไหนเหรอครับแต่ว่าถ้าในโทรศัพท์มันมีแต่ว่าถ้าเป็นตัวเครื่องคิดเลขเองมันไม่รู้ว่าจะกดตรงไหนอะครับอาจารย์
มีดิอ่านทุกบรรทัดยัง หาดิ
เดี๋ยวผมส่งเข้าไปในกลุ่มไลน์ได้ไหมครับ
อ่ะเราลองถ่ายรูปส่งมาดิ เราไปซื้อเครื่องคิดเลขกันมาจากไหนวะเขาไม่มีตัวนี้ให้เราเหรอ
ทางมหาลัยครับ
มีอยู่นะคะอาจารย์หนูกดได้อยู่
อะไรนะ
หนูกดได้อยู่นะคะ
อ่าฮะอ่ะถ่ายรูปหน้าตาเครื่องคิดเลขให้อาจารย์ดูหน่อย
ตรงคำว่า in หรือเปล่า ตรงคำว่า in
อิน ใช่
อ๋อ
แต่ต้องกดข้างบนตรง
ชิปของเราต้องกดชิป
ก่อนค่ะแล้วค่อยกด มันก็จะขึ้น แล้วก็กดกลับอีกทีเป็นตัวสีชมพูค่ะ
ทีนี้ โอเคถูกต้องถูกต้องเลยฮะ เครื่องคิดเลขเราเนี่ยมันอาจารย์ไม่รู้ซื้อมากี่บาทแต่อาจารย์บอกเลยว่าฟังก์ชันดีมาก Casio รุ่นนี้ เมื่อไหร่ก็ตามเราอยากจะใช้ตัวเหลืองๆอ่ะ หนูจะกดเลยไม่ได้หนูต้องไปกดชิป สังเกตไหมฮะสัญลักษณ์ชิปจะเป็นสีเหลือง ดังนั้นเนี่ยหนูต้องกดตัวนั้น แล้วหนูก็มากดไอ้ตรงคำว่า ln ตัวเนี้ย ln นะไม่ใช่ in ln มาจากคำว่า ln ln ก็คือล็อกฐานธรรมชาติเนาะดังนั้นถ้าเรากดชิปแล้วก็มากดไอ้ตัวคำว่า ln เนี่ยมันจะไม่ขึ้นคำว่า ln มันจะขึ้นคำว่า e ยกกำลังให้เรา แต่ถ้าเราอยากใช้ฟังก์ชันสีชมพู เราจะต้องไปกดอีตัวคำว่า alpha แต่ถ้าเราไม่ใช้ฟังก์ชันอะไรเลยฮะกด7 8 9ตัวกดตัวหนังสือสีขาวๆอ่ะต้องกดแบบที่ชริยาบอกเมื่อกี้ต้องไปกดซ้ำอันเก่าเพื่อให้มันออกมา เพื่อให้มันออกมาอนุชากดได้หรือเปล่ากดแล้วส่งรูปมาดิ
กดได้แล้วครับอาจารย์
ปนัดดากดได้ไหม ปณดา
กดได้แล้วค่ะ
ไอ้ถ่ายรูปของเองส่งมาให้อาจารย์ดูดิกดได้แล้วเนี่ย
แป๊บนึงค่ะกดใหม่ก่อน
<laughs> เครื่องพวกนี้จำสูตรได้ด้วยนะ เครื่องดีมากเลยอะทำแรนดอมได้ทำหลายอย่างได้ อ่ะกดได้แล้ว กดได้แล้วเนาะ มันจะกดแบบนี้ฮะ แล้วเราก็ใส่ค่า x เราไปในกล่องตรงนั้นแล้วทีเนี้ยเวลาหนูกดทุกครั้งหนูอย่าลืมกดเครื่องหมายคูณด้วยนะ ไม่งั้นมันจะ ไม่เข้าใจว่าเราจะทำแบบไหนเนาะ อ่ะ เดี๋ยวให้เวลา <coughs> ข้อนี้ในการทำเนาะแล้วเดี๋ยวอาจารย์ค่อยเฉลยหลังจากที่เราจบคาบละแต่อยากให้ลองกดนะฮะทีนี้เรามาดู การแจกแจงแบบปกตินะฮะการแจกแจงแบบปกติหรือ normal distribution อันเนี้ยทุกคนจะคิดว่าเอ้ยมันดูเข้าใจง่ายใช่มันก็ดูเข้าใจง่ายแต่อาจารย์ว่าปัวซองอะกดแป๊บเดียวออกข้อนี้จะทำแต้มข้อสอบให้เราได้ค่อนข้างดีเลยเนาะ อ่ะหมดแล้วนะฮะปัวซองดังนั้นเนี่ย สูตรของปัวซองง่ายมากเลย แลมด้ายกกำลัง x คูณ e ยกกำลังลบแลมด้าหารด้วย x fact จำนะ แลมด้ายกกำลัง x คูณ e ยกกำลังลบแลมด้าหารด้วย x fact ง่ายมากง่ายมาก อ่ะทีนี้เรามาดูการแจกแจงแบบปกติอันเนี้ยใช้บ่อยมากเลยใช้บ่อยมาก แต่ว่าการแจกแจงแบบปกติเนี่ยจะไม่เหมือนของทวินามกับปัวซองนะสองอันนั้นน่ะจะเป็นการแจกแจงที่เป็นตัวแปรสุ่มแบบไม่ต่อเนื่องนะฮะทวินามกับปัวซองจะเป็นตัวแปรสุ่มแบบไม่ต่อเนื่อง ของเราหมดไปละ ทีนี้เรามาดูแจกแจงแบบปกติจะเป็นตัวแปรสุ่มชนิดต่อเนื่องชนิดต่อเนื่องถ้าเราย้อนกลับไปตอนบทที่1ฮะที่อาจารย์เคยบอกว่าข้อมูลแบบต่อเนื่องข้อมูลแบบ discrete หรืออะไรพวกนั้นนะฮะหลักการจำง่ายๆของคำว่าข้อมูลต่อเนื่องก็คือ มันจะมีทศนิยมได้เยอะแยะมากมายเลยค่าของการมีทศนิยมนั้นจะมีความหมายนะฮะ ทีนี้เนี่ยเขาก็เลยบอกว่าข้อมูลที่เราเก็บมาเนี่ยฮะไม่ว่าจะเป็นค่าในเลือดของเราฮะ ค่า อะไรอะฮีโมโกลบินค่าความเข้มข้นในเลือดค่าฮีโมโตคริต หรือค่า PM 10 PM 2.5 ต่างๆที่พาดูนะฮะมันมีทศนิยมเยอะแยะไปหมดเลยแบบนี้ฮะ เป็นข้อมูลที่เป็นตัวแปรสุ่มชนิดต่อเนื่องแต่เราต้องเอาพวกนั้นมาดูอีกทีนึงว่ามันมีการแจกแจงแบบไหน มันมีการแจกแจงแบบไหนนะฮะถ้ามันจะมีการแจกแจงแบบปกติลักษณะของข้อมูลที่เป็นข้อมูลแบบต่อเนื่องแล้วมีการแจกแจงแบบปกติจะต้องเอามาพอตกราฟนะฮะมาพอตกราฟแล้วเห็นเป็นรูปโค้งระฆังคว่ำแบบนี้นะฮะหรือเราจะเรียกมันว่า bell shape หรือจะเรียกมันว่า normal curve ก็ได้นะฮะหลักการของมันก็คือมี1ยอดฮะมียอดเดียวแล้วก็มีความสมมาตรมียอดเดียวแล้วก็มีความสมมาตร เราจะเรียกมันว่าโค้งปกติหรือข้อมูลมีการแจกแจงแบบปกติหรือกราฟหรือข้อมูลเป็นระฆังคว่ำเหล่านี้มีความหมายเดียวกันก็คือข้อมูลมีการแจกแจงเป็นแบบปกติหรือ normal distribution นะฮะอันเนี้ยจะค่อนข้างใช้กันค่อนข้างเยอะนะฮะ normal distribution เอาข้อมูลมาเช็คเสร็จปุ๊บก็ จะได้รู้ว่าเฮ้ยหน้าตาข้อมูลเราเป็นแบบไหน อันนี้ใกล้ตัวเรามากนะฮะในภาพที่14อาจารย์ยกตัวอย่างไว้นะฮะ ในร่างกายของมนุษย์เราเนี่ยก็มีค่าความดันโลหิตมีค่าน้ำตาลในเลือดมีเยอะแยะมากมายเลยทีนี้ในภาพ14เนี่ย เอาค่าความดันโลหิตมา ลอง พลอตเป็นกราฟลองพลอตเป็นกราฟฮะทีนี้ค่าความดันโลหิตเนี่ยมันมีอยู่2ค่าก็คือ diastolic กับ systolic ค่าที่เวลาเราวัดความดันแล้วตุ๊บแรกเนี่ยเราเรียกว่า systolic blood pressure ส่วนตุ๊บที่2เนี่ยคือ diastolic blood pressure ก็คืออันนี้แหละภาพที่14เนี่ยอาจารย์เอาตุ๊บที่2ของ การวัดความดันโลหิตเนี่ยมาลอง เอาข้อมูลมาลองดูว่าเฮ้ยมันจะมีการแจกแจงหน้าตาเป็นแบบไหนก็ลองเอามาแบบนี้ดูก็พอตกราฟได้ฮะ เราก็มาดูว่าคนที่ diastolic 50มิลลิเมตรประหลอดเนี่ยมันมีกี่คนล่ะก็พอตไปฮะ55มิลลิเมตรประหลอดมีกี่คน60มิลลิเมตรประหลอดมีกี่คนเนี่ยฮะเราเรียกว่าพอตกราฟแล้วเราก็ค่อยมาดูว่าเอ้ยกราฟมันมีหน้าตาเป็นแบบไหนแค่นั้นเองเนี่ยฮะลักษณะการพอตกราฟนะฮะข้อมูลโดยทั่วไปเลยซึ่งไม่ได้อยู่ไกลเกินตัวเรานะฮะอันนี้ diastolic blood pressure diastolic blood pressure มีความสำคัญยังไง มันเป็น หนูลองดูนะว่าที่หัวใจเราเนี่ย diastolic blood pressure คือ เป็นค่าความดันโลหิตขณะที่หัวใจคลายตัวมากที่สุด ค่าความดันโลหิตขณะที่หัวใจคลายตัวมากที่สุด มันควรจะสูงหรือมันควรจะต่ำฮะ มันไม่ควรจะสูงเพราะเป็นช่วงที่หัวใจเราไม่บีบตัวฮะมันคลายตัวมากที่สุดดังนั้นเนี่ยค่า diastolic blood pressure ก็เลยมีความสำคัญฮะดังนั้นเนี่ยคนที่เสี่ยงที่จะเป็นความดันโลหิตสูงเนี่ยในอนาคตเนี่ยเขาก็จะมาดูค่าตัวนี้แหละ เอาตอนที่เขาไม่ดูตอนหัวใจบีบตัวหรอกมาดูตอนที่หัวใจคลายตัวมากที่สุดถ้าหัวใจเราคลายตัวมากที่สุดคือมันไม่ได้ทำงานอะไรเลยนอกจากมันตึบตึบเฉยๆเนี่ยมันตั้ง115หรือมัน180หรือมัน170เนี่ยอันตรายฮะ ต้องรีบให้ ยาเม็ดไม่ได้ละต้องรีบฉีดยาลดความดันให้พวกนี้นะฮะ ไม่งั้นถามว่าเกิดอะไรขึ้นฮะ หัวใจวายนี่สิ หัวใจวาย หัวใจวาย แล้วหลังจากนั้นเป็นอะไรฮะ มันทำงานจนถึงที่สุดอะทีนี้มันก็ช็อกฮะ ช็อกหัวใจก็หยุดเต้นฮะ หัวใจหยุดเต้นทำไงล่ะ มันบีบเองไม่ได้ เราก็ต้องทำการ CPR หรือทำการปั๊มหัวใจหรือปั๊มหน้าอกนั่นแหละ เพื่อกระตุ้นให้อยู่รอด แต่ถ้าภายใน 4 นาทีเนี่ยไม่สามารถช่วยชีวิตให้รอดได้ฮะ ไม่สามารถช่วยให้หัวใจกลับมาเต้นปกติได้ สิ่งที่ตามมาก็คือสมองจะตาย เซลล์สมองจะอยู่ได้ไม่เกิน 4 นาที แต่ชีวิตเราจะยังอยู่ได้นะ แต่เซลล์สมองเนี่ยจะตายภายใน 4 นาทีนิสิตเกิน 4 นาทีมันก็เริ่มจะไม่ไหวละ ถามว่ามันขาดเลือดเหรอ มันยังมีเลือดเก่าอยู่นี่ ไม่ฮะ มันขาดออกซิเจน สมองเราเนี่ยที่เราอยู่ได้ทุกวันเนี้ยเราอยู่ได้ด้วยออกซิเจนอย่างนะ เพราะว่าเลือดเข้าไปในสมองอ่ะ มันก็ไปแลกเปลี่ยนสารอะไรต่างๆ ดังนั้นเนี่ยสังเกตเวลาเราไปขึ้นที่สูงทำไมเราถึงเวียนหัวได้ง่ายทำไมเรานั่งรถเมล์ในกรุงเทพเราเจอควันเยอะๆ เราถึงรู้สึกคลื่นไส้อาเจียนฮะ อยู่ที่สมองนี่สิ มันรับก๊าซพวกนั้นเข้าไป ออกซิเจนในเลือดต่ำก็เกิดอาการวิงเวียน แล้วก็เกิดอาการอาเจียนหลาย ๆ อย่างขึ้นมา มันก็อาการพวกนี้ออกมา ดังนั้นเนี่ยค่าความดันโลหิตหรือค่าอะไรพวกนี้มีความสำคัญฮะ มันเป็นสัญญาณเตือนเบื้องต้น มันไม่ใช่ไปรอให้ตอนสุดท้ายนะฮะเนาะ เนี่ย diastolic blood pressure ทีนี้ภาพที่ 15 ฮะ เป็นฟังก์ชันความหนาแน่นของความน่าจะเป็น ในเนี้ยก็จะมีหลายแบบฮะ รูปสีน้ำเงิน ภาพสีน้ำเงินเนี่ยฮะ อาจารย์ถามว่าภาพสีน้ำเงินเนี่ย มันน่าจะเป็น มันจะมีการแจกแจงแบบปกติไหม ไม่น่าใช่นะฮะ เพราะหัวมันสูงมากเลยฮะ ปลายยอดมีหนึ่งยอดก็จริง แล้วมันก็โป่งตรงกลางก็จริง แต่ว่ายอดมันสูงมากจนเกินไป ดังนั้นเนี่ยมันไม่น่าแจกแจงแบบปกติ มันมีลักษณะของ leptokurtic หัวสูงหางยาวเห็นไหมฮะ หัวสูงฮะ หางยาวนะฮะ ส่วนไอ้สีเขียวล่ะโอ้ยมันก็โป่งๆดูดีนะ แต่เป็นไงฮะ หางซ้ายกับหางขวามันเนี่ย มันไม่ได้อยู่ตรงกลาง มันก็เลยไม่ได้มีความสมมาตรแบบสมบูรณ์จริง ๆ ดังนั้นเนี่ย ไอ้ตัวสีแดงนี่แหละฮะ ที่จะเรียกว่ากราฟเนี้ยมีการแจกแจงแบบปกติหรือเป็น normal distribution นะฮะ ส่วนสีเหลืองฮะ สีเหลืองก็คล้ายๆกับสีน้ำเงินกับสีแดงเลย แต่เป็นไงฮะ มันดูป้อมๆ อ้วนๆ เตี้ยๆ ฮะ ดังนั้นเนี่ย ลักษณะของมันเนี่ยโป่งตรงกลางเหมือนกัน มียอดเดียวเหมือนกัน แต่ว่ามันไม่มีความสมมาตรสักเท่าไหร่ ดังนั้นเนี่ยลักษณะกราฟสีเหลืองเนี่ยจะเป็นแบบ platykurtic นะฮะ ลองกลับไปดูข้อมูลที่เราเคยเรียนบทที่ผ่านมานะฮะ ทีนี้สีแดงเป็นการแจกแจงแบบปกติเนาะ ฟังก์ชันของเส้นโค้งปกติฮะ เขาจะเขียนแบบนี้ จะเรียกกันว่าฟังก์ชัน มันก็คืออันเดียวกับของเรานั่นแหละ หรือเราบอกสูตรความน่าจะเป็นก็คือฟังก์ชันนั่นแหละ เขียนได้เหมือนกันนะฮะ ก็จะเขียนเป็น f ของ x นะฮะ ก็คือฟังก์ชันของ x x จะเป็นอะไรก็แล้วแต่ท่านจะกำหนด เท่ากับเท่านี้นะฮะ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด ทีนี้เนี่ยตอนที่มันเป็น ปัวซองเนี่ยมันกดแป๊บเดียวแค่นั้นมันก็ออกฮะ แต่ลักษณะของ normal distribution เนี่ยมันไม่ได้เป็นอย่างนั้น มันไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะฮะ เขาก็เลยมีการลดทอนสูตรหรือทำให้สูตรเหล่านี้มันง่ายขึ้น เดี๋ยวมันจะอยู่ข้างล่างนะฮะ มิวเนี่ยเขาให้แทนด้วยค่าเฉลี่ยของเลขคณิต ก็คือค่าเฉลี่ยนั่นแหละ เขาไม่ได้ใช้ x bar นะฮะ เขาใช้มิวเป็นค่าเฉลี่ยของประชากรนะฮะ ซิกมาเป็นค่าส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานของประชากร e ก็คือ Euler number ถ้าจำไม่ได้ เครื่องคิดเลขกดไม่มีสมมุตินะฮะ กรณีที่มันเป็นเครื่องคิดเลขแบบไม่ใช่ scientific แบบที่เรามีอยู่ หรือไม่ใช่ statistic แบบที่เรามีอยู่ e ก็คือ 2.71828 Euler number เป็นตัวเลขแบบเนี้ย ถ้าเราเคยท่องสมัยเด็กเนาะ พายเท่ากับ 3.14 ถูกไหมฮะ เนี่ย มันก็คือค่าพวกนี้แหละฮะ ที่เขาจะแทนค่าเข้าไปในสูตร ทีนี้คุณสมบัติของโค้งปกติทบทวนอีกรอบ พื้นที่ใต้เส้นโค้งมีค่าเท่ากับ 1 ทำไมล่ะ ก็มันเป็นเรื่องความน่าจะเป็นฮะ เหมือนปัวซองเมื่อกี้ ผลรวมทั้งหมดของทุกๆเหตุการณ์ก็จะเท่ากับ 1 อันนี้ก็เหมือนกัน พื้นที่ใต้เส้นโค้งก็มีค่าเท่ากับ 1 ก็ผลรวมทุกๆเหตุการณ์ที่มีการแจกแจงแบบ ตัวแปรมีการแจกแจงแบบ ปกติ แล้วตัวแปรนั้นมีเป็นลักษณะตัวแปรแบบข้อมูลแบบต่อเนื่องฮะ ดังนั้นเนี่ยไม่ว่ามันจะเป็นข้อมูลแบบต่อเนื่อง ข้อมูลไม่ต่อเนื่อง จะเป็นทวินามปัวซองหรือ โค้งปกติเนี่ยฮะ ทุกอันฮะ ผลรวมของมันจะมีค่าเท่ากับ 1 ดังนั้นเนี่ยพอเรามาดูลักษณะในภาพของ normal curve แบบเนี้ย ก็ พื้นที่ใต้เส้นโค้งก็มีค่าเท่ากับ 1 เหมือนกันนะฮะ ทีนี้เนี่ยเขาบอกว่าอะไรฮะ